สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ vivo X หกสิบ Pro สมาร์ทโฟนเรือธงจากทางแบรนด์ vivo และวันนี้จะพาไปพรีวิวแกะกล่องเจ้าตัว vivo X หกสิบ Pro พร้อมกันแล้วไปชมกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะแกะตัวกล่องนะครับ ให้สังเกตดูสติกเกอร์ซีลนะครับ ว่ามีการแกะมาแล้วหรือเปล่านะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยติดไว้อย่างหนาแน่นนะครับ แต่ถ้าแกะแล้วนะครับ เวลาติดทับเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นรอยสัญลักษณ์ vivo ตามรูปภาพเลยนะครับ หลังเปิดฝากล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับตัวเครื่องนะครับ ซึ่งมีซองพลาสติกห่อหุ้มเป็นอย่างดี และสีที่ผมได้มานะครับ เป็นสี Shimmer Blue และอุปกรณ์ตัวกล่องที่ให้มานะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ vivo Flash Charge สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งให้พลังงานชาร์จเร็วสูงสุดได้ถึง สามสิบสาม วัตต์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเคสแข็งนะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่ผมว่ามันก็แข็งแรงดูเหมือนกันนะครับ ใส่แล้วไม่น่าผิดหวังนะครับ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แถมมาให้ด้วย สายชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type C นะครับ ก็บอกเลยว่าใช้ทนทานแน่นอนครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นหูฟังนะครับที่เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ พร้อมกับมีจุกเปลี่ยนนะครับ สามารถเปลี่ยนตามขนาดของใบหูของเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ยังแถมเป็นสายนะครับ Type C ที่สามารถแปลงเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลได้นะครับหลังจากที่เราเซตตัวเครื่องมากันแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าสีสันหน้าจอเนี่ยสวยงามมากๆกันเลยนะครับ หลังจากที่สัมผัสกับตัวเครื่องเป็นครั้งแรกนะครับ บอกได้เลยว่าจับกระชับมือมากๆ ที่สำคัญนะครับ บางและเบานะครับ สเปคตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ แรม สิบสอง จิก นะครับ ความจำตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก นะครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ และหน้าจอนะครับให้มาขนาด หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ ชนิดหน้าจอเป็นแบบ AMOLED สามารถปรับ refresh rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รับรองนะครับ เล่นลื่นไหลดูสบายตาอย่างแน่นอน ส่วนกล้องหลังนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะ vivo ร่วมมือกับทางไซส์แบรนด์ดังระดับโลกนะครับ พัฒนาเลนส์หลักนะครับ นำมาติดตั้งกล้อง vivo X หกสิบ Pro นะครับ โดยความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ tele อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide เนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับ และก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ ผมมีภาพจากเจ้าตัว vivo X หกสิบ Pro มาฝากให้รับชมเล็กๆน้อยๆกันนะครับ ก่อนจากกันก็สวัสดีครับ